Gohan Piccolo Tien Shinhan และผู้เฒ่าเต่าคุยกันเรื่อง Krillin ที่ถูกกำจัด ผู้เฒ่าเต่าดึงกลุ่มเข้าด้วยกัน โดยเตือนว่าพวกเรายังเหลืออีก 9 คน หมายเลข 17 และหมายเลข 18 ต่างวิพากษ์วิจารณ์ Krillin ที่ลดการป้องกันลง โดยที่ 18 ยังเหน็บแนมอีกด้วยว่าเงินที่ใช้ไปสำหรับอุปกรณ์ออกกำลังกายถูกนำไปใช้โดยเปล่าประโยชน์ Krillin ขอโทษ ส่วนแชมป้าแกล้งวิรุสเกี่ยวกับการนับถอยหลังสู่การลบล้างของจักรวาลที่ 7 ที่จะเริ่มต้นขึ้น แชมป้าชี้เห็นว่านักรบอีกคนอาจใกล้จะพ่ายแพ้ เนื่องจากเบจิต้ากำลังมีปัญหากับการทำงานเป็นทีมของออตา มาเกต้าและโปตาโม เบจิต้าถูกผลักไปอีกด้านของกลุ่มควัน และจู่ๆเขาก็ได้เผชิญหน้ากับแคปเบ้ ขณะที่แคปเบ้เดินไปหาเบจิต้ามูริซัมจากจักรวาลที่ 10 และนิกริสิพยายามโจมตีแคปเป้ แต่แคปเป้ปัดป้องพวกนั้นได้อย่างง่ายดายและผลักพวกนั้นปลิวตกเวทีไปโดยที่ไม่แม้แต่จะหันไปมองเลย แคปเป้แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าโดยบอกเบจิต้าว่าถึงเวลาที่จะต้องออกเดินทางแล้ว ฮิตทำลายร่างของนาริรามะและขู่ให้เขากระโดดลงไปเองหรือจะให้ฮิตผลักออกไป นาริรามะพยายามใช้ไม้เด็ดท่าไม้ตายของเขาปืนใหญ่ที่ระเบิดจากแกนบนหน้าอกแต่ฮิตใช้ท่าข้ามเวลาเพื่อตวัดนิ้วให้นาริรามะตกจากเวทีก่อนที่เขาจะทันยิงโจมตีได้ EA รู้สึกไม่สบายใจที่นักรบของเขาพ่ายแพ้ทีละคน เคลกำลังต่อสู้กับเมทิออปแห่งจักรวาลที่ 10 และเธอใช้หมัดที่อ่อนแรง แต่เขาสลัดมันออกอย่างง่ายดายต่อยเข้าที่ท้องของเธอ เมื่อเคลถอยออกไป เธอก้าวไปเหยียบส้นตีนของนาปาป้าที่จับผมของเธอ ขณะที่เมทิออปต่อยเธอดูเหมือนเคลจะหมดท่าและนาปาป้าเรียกเธอว่าผู้อ่อนแอแล้วโยนเธอออกจากเวทีก่อนที่เธอจะปลิวตกลงไปคาลิฟราก็มาช่วยเหลือเอาไว้คาลิฟราบอกให้ศิษย์น้องของเธอพักผ่อนเธอเผชิญหน้ากับผู้โจมตีของเคลแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าและบอกพวกนั้นว่าอย่าประมาทเธอคาลิฟาโจมตีเมทิออปทันทีส่งเขาปลิวไปพร้อมกับหมัดที่โหมกระหน่ำและปล้ำกับนาปาป้าเบ่งพลังทำให้เขากระเด็นตกเวทีไปแทน คาลิฟากลับไปหาเคลและบอกเธอว่าเธอแข็งแกร่งกว่าที่เธอคิด เธอบอกให้เธอชนะการต่อสู้กับโกคู ซึ่งกำลังต่อสู้กับจิมิสึจากจักรวาลที่ 2 จิมิสึ teleport ไปทั่วโกคู และในขณะที่เขาพยายามโจมตี เขาก็ถูกคาลิฟาถีบกระเด็นออกไป คาลิฟาถามโกคูเกี่ยวกับการที่เขากลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าด้วยสีที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน และบอกให้โกคูสอนวิธีที่จะเป็นหนึ่งเพื่อที่เธอจะได้เอาชนะเขาได้ โกคูบอกว่าเธอยังไม่พร้อมสำหรับซุปเปอร์ไซย่าบลูและคาลิฟาก็โกรธเรื่องนี้ โดยบอกให้เคลแปลงร่างเพื่อเอาชนะโกคู เคลพยายามทำแต่ไม่สำเร็จโกคูไม่สนใจถามว่าเขาจะไปได้หรือยัง แต่คาลิฟาบอกให้รอก่อนและแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าเกรด 3 โกคูประทับใจในพรสวรรค์ของคาลิฟาและคาลิฟาท้าทายโกคูแบบตัวต่อตัว แต่ช้าเกินไปที่จะโจมตีเขา โกคูรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับรูปแบบและข้อเสียของมัน บอกเธอว่ารูปแบบนี้ช้าเกินไป เธอควรจะตั้งเป้าที่จะเป็นซุปเปอร์ไซย่า2และโกคูก็แปลงร่างให้เธอดู คาลิฟารู้สึกทึ่งและบอกเขาว่าเธอเคยทำได้มาครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่สามารถทำได้อีก แล้วเธอก็ลองดูอีกครั้ง คาลิฟาประสบความสำเร็จในการเป็นซุปเปอร์ไซย่า2และโกคูรู้สึกประทับใจ โดยบอกว่าเธออาจจะสามารถไปถึงซุปเปอร์ไซย่า3ได้ แต่เธอควรฝึกฝนซุปเปอร์ไซย่า2ให้เชี่ยวชาญเสียก่อน คาลิฟาและโกคูเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้และทั้งสองต่อสู้กันได้อย่างเท่าเทียมกัน เคลพยายามปลอบใจคาลิฟาแต่คาลิฟาไม่สนใจเธอขณะที่เธอกำลังสนุกกับการต่อสู้กับโกคู เคลพยายามสนับสนุนคาลิฟาโดยยิงระเบิดคิใส่โกคูแต่โกคูขอให้เธออย่าเข้ามายุ่ง เคลถามคาลิฟาอย่างสุภาพว่าเธอรบกวนไหมแต่คาลิฟาไม่สนใจคำถามของเธอซึ่งจุดประกายเคลและทำให้เธอร้องไห้ความเศร้าโศกของเธอกลายเป็นความเกลียดชังและเธอก็ได้รับความเกลียดชังต่อโกคูที่ผลักดันให้เธอเปลี่ยนร่าง โกคูและคาลิฟาหยุดการต่อสู้เสียสมาธิเพราะพลังของเคลเพิ่มขึ้นขณะที่เบจิต้าและแคปเป้ก็เสียสมาธิเช่นกันโกคูตกใจกับความแข็งแกร่งของเคลและเคลก็โจมตีโกคูทันทีด้วยแรงกระแทกที่เกือบทำให้คาลิฟาตกเวทีแต่เธอก็ได้รับการช่วยเหลือจากฮิตฮิตบอกเธอว่าเธอตื่นขึ้นมาเหมือนสัตว์ร้ายและคาลิฟาตระหนักว่าฮิตใช้ท่าข้ามเวลาเพื่อช่วยชีวิตเธอและขอบคุณเขา เบจิต้าบอกให้โกคูระวังโดยบอกว่าการเปลี่ยนแปลงของเคลอาจเป็นร่างที่แท้จริงของชาวไซย่าเคลโจมตีโกคูโดยตรงซึ่งพยายามจะต่อสู้กลับแต่ไม่สามารถทำอะไรกับเธอได้หลังจากที่โกคูล้มลงเขากลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าบลูและระเบิดพลังคลื่นเต่าใส่เคลแต่เคลสลัดการระเบิดออกอย่างง่ายดายและเดินต่อไปข้างหน้าโดยคว้าหน้าโกคูไว้ Piccolo แสดงความคิดเห็นว่าเคลไม่สามารถควบคุมพลังของเธอได้และเธอก็ยอมแพ้ต่อความโกรธและพลังของเธอส่งคิระเบิดไปทั่วทั้งเวทีการประลองกำจัดเมทิออปในกระบวนการนี้ ในความโกลาหลที่ตามมาเคลเดินเข้าไปหาโกคูอีกครั้งแต่เธอต้องเผชิญหน้ากับวีวอนที่รั้งเธอไว้โดยบอกว่าพวกเขาจะไม่ยอมไม่ใช้ความรุนแรงอีกต่อไปเคลหลุดจากแส้แห่งความยุติธรรมของวีวอนและทำให้เขาตกจากเวที ไพรทรูเปอร์คนอื่นๆเฝ้าดูเคลขณะที่เธอส่งเสียงคำรามดังลั่น และจิเรนก็เริ่มดำเนินการ ฮิตชี้เห็นว่าหากเคลไปไกลเกินไปและฆ่าใครสักคน เธอจะถูกตัดสิทธิ์คาลิฟาพยายามทำให้เคลสงบลง แต่จู่ๆเคลก็ปรากฏตัวขึ้นและพยายามโจมตีคาลิฟาด้วยความเดือดดาลของเธอ แต่จิเรนส่งเธอบินด้วย Power Impact ทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่จนเคลพ่ายแพ้ ฮิตเผชิญหน้ากับจิเรนในขณะที่เคลหมดสติและถูกคาลิฟาอุ้มไป เมื่อโกคูปรากฏตัวฮิตและคาลิฟาก็ใช้โอกาสนี้ล่าถอยกลับไป ส่วนโกคูและจิเรนเผชิญหน้ากันอีกครั้ง